อ้าว น้ำ
กูไม่กิน
มึงกินไปเถอะ
บอกกูไม่กิน
เอา จะรู้ไหมฮะ รู้ไหม รู้ไหม จะรู้ไหม
ปล่อยกู ยอม
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็กลับมาเข้ามาอยู่ในป่านะ ก็คือผมจะมาดูไอ้เพชฌฆาตทุกคน เพราะว่าเนื่องจากที่ผมไม่ได้มาเมื่อวานใช่ไหม เพราะว่าฝนตกทุกคน ฝนตกก่อนที่ผมจะมาใช่ไหม ฝนตกแบบหนักมากๆเลยแหละ แล้วก็ผมก็เลยเปลี่ยนมาวันนี้นะทุกคน นี่ก็เป็นเวลาไม่เช้ามากนะทุกคน เป็นประมาณ 10 โมงกว่านะ แต่แดดไม่มีเพราะว่าฝนจะตกทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้มันหลุดไหม แต่ผมว่านะ ผมมัดน่าจะอยู่ทุกคน น่าจะยังไงก็อยู่ผมว่านะ แล้วก็วันนี้ผมมาคนเดียวทุกคน เจ้าเด็กเลี้ยงแกะไม่ได้มานะ เพราะว่าน้องไม่ว่างทุกคน ต้องเลี้ยงแพะกับเลี้ยงวัวของน้องนะทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคน ผมก็เข้ามาถึงทางเข้าแล้วนะ ก็ผมจะขอดูเห็ดไปด้วยนะทุกคนระหว่างทาง เพราะว่าแถวบ้านผมนี่คือคนได้เห็ดเยอะมากๆนะ แล้วก็ก่อนที่ผมจะเข้ามาข้างในนี้นะ ผมเห็นด้านนู้นอ่ะ มันเป็นคนละฝั่งนะ มีรถจอดหลายคันเลยอ่ะ น่าจะไปหาเห็ดกันนะ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีคนมาหรือยัง ถ้ามีนี่ยังไงก็เจอนั่นถูกมัดนี่ เฮ้ยแต่ผมว่าถ้าคนมานี่คือมันน่าจะขอความช่วยเหลือจากไอ้พวกนั้นแน่ทุกคน ขอความช่วยเหลือจากไอ้พวกนั้นเสร็จแล้วก็พวกนั้นก็แก้มัดนี่แย่อยู่นะ ต้องดูเอาว่ามีคนมาเปล่า ถ้ามีนี่จบเลยทุกคน แต่ดูจากรอยแล้วนี่น่าจะมีอยู่นะ หรือเปล่า เนี่ยมีรอยอยู่ทุกคน พื้นที่แบบนี้เห็ดน่าขึ้นมากๆเลยแหละ เดินไปด้วย ทางเดินมันจะยาวนิดหนึ่งนะ อันนี้คือมาคนเดียวก็คือรู้สึก เหงาๆนิดหน่อยนะ เพราะว่าไม่มีคนกวนเท่าไหร่ ถ้าไอ้เจ้าแพะมานี่ก็ดีหน่อย ไอ้แพะนี่ทุกคนผมก็น่าจะเรียกชื่อว่า ไม่แกะก็ไอ้แพะนี่แหละ ไม่ตั้งชื่อให้น้องดีกว่า เรียกแบบนั้นดีกว่าน้องน่าจะชินหูกว่าเลยมั้ง ไม่รู้นะ โอ้ยุงโคตรเยอะอะ นี่นะฝนตกนะทุกคนเห็นไหม ฝนตกนะยังเปียกเลยเห็นปะ วันนี้ทุกคนถ้ามันแบบว่า บอกแล้วก็ผมจะลองคุยกับมันนะว่าพาไปดูเด็กสองคนนั้นหน่อยผมจะปล่อยตัวมันเลยนะถ้ามันพาไปทุกคนแต่ถ้า มันไม่พาไปนะ ก็ไม่รู้ทุกคนอาจจะมัดมันต่อ ถ้าพาไปก็ถือว่า ความโชคดีของมันผมจะแก้มัดมันนะ แล้วก็ปล่อยมันไป แล้วก็จะดูอีกทีหนึ่ง เผื่อจะหาวิธีช่วยมันนะ ต้องรอดูก่อนว่าจะไปเจอมันแบบว่ามันยัง กวนหรือว่ายังแบบปากดีอยู่ไหม ก็ต้องรอดูอะ ฝั่งนี้น่าจะมีเห็ดนะ เหมือนมีรอยคนเลยอะ ใช่ไหม พวกน่าจะขึ้นไปกันทางนี้ละ ก็ดีนะถ้าขึ้นไปถ้าไม่ไปทางนี้ ด้านหน้านู้นใกล้ถึงแล้ว ตอนตรงนี้น่าจะเป็นรอยของ หมูป่านะเห็นไหม มุดมาช่องนี้เลยนะเห็นรอยไหม เห็นรอยไหม น่าจะเป็นของหมูป่านะเพราะว่าเขาลูกนี้คือ มีหมูค่อนข้างเยอะ ส่วนมากจะเป็นหมูป่าเพราะว่าด้านล่างเขาเป็นไร่มันทุกคนกับไร่สับปะรด หมูน่าจะลงมากินนะ น่าจะใกล้ถึงแล้วบนนู้นเลยนะเห็นไหมอยู่ไกลๆนู้นเลย เราจะไม่รีบนะ ดูรอฟังเสียงมันด้วย ทุกคนผมลืมไปนะลืมบอกทุกคนนะว่า ผมเอาน้ำกับขนมมาให้มัน ติดกระเป๋านะ ติดมาเพราะว่าผมซื้อมาแล้วก็ผมกินก็น่าจะมีน้ำกับขนม น่าจะหนึ่งห่อนะถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ขนมเหลือไหมแต่น้ำน่าจะเหลือขวดหนึ่ง ไม่ใช่น้ำเปล่านะเป็นน้ำแบบ เรียกไม่ถูกอะ จำไม่ได้แล้ว นู่นบนนู่นเลยนะ จะไปดูก่อนว่าจะไปซุ่มดูก่อนว่า มัน นั่งหรือว่ามันยังอยู่ ถ้ามันนั่งอยู่เฉยๆก็น่าจะอยู่แหละ ไม่ใช่มันหลอกผมนี่จบเลยนะคือแบบหลุดไปแล้วแต่ นั่งรอผมอะไรงี้นี่ เรียบร้อยเลย จริงๆอะผมจะมัดมันตรงนี้นะ ตรงนี้เลย ตอนแรกผมคิดว่าผมจะมัดมันตรงนี้แต่ผมเห็นมันรอด้านบนใช่ไหม ผมก็เลย มัดด้านบนก็ได้ โหมันแรงเยอะมากๆเลยอะ ทางก็นี่ ทำไมผมเดินรอบนี้ผมรู้สึกว่าชัน ชันนะแล้วก็เหนื่อยด้วย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่ทราบเหมือนกันนะ มันแรงเอ้าทุกคนดูดิ มีรอยคนมานะ มีรอยคนมาเห็นปะ ใหม่ๆเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นรองเท้าที่ไว้เข้าป่า เฮ้ย อยู่ เห็นปะ เดี๋ยวดูก่อน อยู่ น่าจะอยู่นะ พวกมาพวกไม่เห็นมันหรอวะ งงอยู่นะ ดูดิรอยพวกมาเต็มเลยอะ ก็เหมือนมีรอยน้องหมาเลยนะ น่าจะมาพร้อมหมา เฮ้ย เป็นไงบ้าง เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง
มึงกลับมาทำไม
อะไรนะ อะไรนะ
มึงกลับมาทำไม
กลับมาทำไมด้วย หิวปะเนี่ย หิวไหม เหี้ย สงสัยงอนทุกคน น่าจะงอนผม น่าจะคิดถึงผมแหละ เพราะว่าผมไม่ได้มาหาหลายวันไง งอนเหรอ หิวข้าวไหมเนี่ย อ้าว น้ำ
กูไม่กิน
มึงกินไหมเนี่ย
บอกว่ากูไม่กิน
เอ้า กินใช่ไหม มึงจะกินดีๆไหม
ปล่อยกูออกไป
หืม มึงจะกินไหม
บอกว่ากูไม่กิน
หนึ่ง นับ 1 ถึง 3 จะกินหรือไม่กิน อ้าว กินน้ำ กินเปล่า กินไหม
ปล่อยกู
ทำไมต้องปล่อย กินไหม กูถามเนี่ย กินเปล่า
บอกว่ากูไม่กิน
โอเค กูไม่แกะให้ด้วยอ่ะ แล้วเด็กสองคนนั้นไปไหน
กูไม่รู้
ไม่รู้อีก จะรู้ไหม ถามจะรู้ไหม ฮะ รู้ไหม รู้ไหม จะรู้ไหม
ปล่อยกู ยอมแล้วยอมแล้ว
มึงจะรู้ไหม รู้ไหม
รู้แล้ว
มันอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
พาไปได้เปล่าวันนี้ พาไปได้ไหม
ได้
อย่ามาโกหก ก่อนที่มึงจะพาไปมึงกินขนมก่อน กินไหม
กิน
กินก็แกะกูไม่แกะให้ เมื่อกี้กูจะแกะมึงไม่แกะมึงให้กูแกะ
แล้วกูจะกินไงมึงมัดกูไว้อะ
ก็เมื่อกี้กูจะแกะให้มึงไม่ให้กูแกะไงมึงบอกมึงไม่กิน มึงแกะเอาเองมึงหาวิธีแกะเอาเองเนี่ย เป็นยังไงบ้าง 2-3 วันนี้ มึงเจอคนขึ้นมาไหมตรงนี้
ไม่เจอ
มึงอย่ามาโกหกนะกูเห็นรอยเท้าคนเต็มเลยนะ ใครเพื่อนมึงหรือเปล่า
ถ้ามันเป็นเพื่อนกูมันก็ปล่อยกูไปแล้ว
โอ้ก็จริง มึงมีเพื่อนด้วยเหรอแบบมึงเนี่ย กูถามมีเพื่อนด้วยเหรอ
ไม่มี ปล่อยกู
ปล่อยทำไมวะ
กูยอมแล้ว
พูดโคตรง่ายเลยมึงเนี่ยยอมแล้วพูดเหมือนเด็กเลย มึงต้องเอาเด็กมาให้กูก่อนสองคนนั้นนะ ถ้าแมวมามันก็โดนมัดอย่างนี้แหละ มึงจะเอามาไหม
มึงก็ตามกูมา
ตามไปไหนอีก
มึงอยากได้ตัวเด็กไม่ใช่เหรอ
มึงมัดอยู่หรือว่าอะไรตอนนี้
กูมัดมันไว้
ไม่กูไม่ตามไป มึงเอามาให้กู ถ้ามึงไม่เอาเด็กมาให้กูใช่ไหม กูก็มัดมึงไว้อย่างนี้แหละ มึงเลือกเอา มึงทำยังไงก็ได้ให้เด็กมารอตรงเนี้ยแล้วก็ลูกจะมารับตรงนี้
งั้นมึงก็ปล่อยตัวกูไป
ไม่ ไม่ได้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  มึงไม่ได้เลยนะปล่อยตัวมึง ตกลงมึงจะ เอาเด็กมาที่นี่ไหม
เออ
กูจะดูนะอีก2 วันนะ
ถ้ามึงยอมปล่อยกูไป กูจะเอาเด็กมาให้มึง
มึงพูดแบบมึงนี่กูไม่ค่อยเชื่อว่ะ มึงพูดคนโกหก
ไม่เชื่อก็แล้วแต่มึง
เออไม่เชื่อ ถ้าอีก2 วันกูยังไม่เจอเด็กมารอกูตรงนี้นะ มึงก็อยู่อย่างนี้ไปก่อน ขนมนี้ก็หาวิธีแกะเอาเอง มึงฟังกูไหมเนี่ย
กูบอกให้ปล่อยกูไป
ไม่ปล่อย
แล้วกูจะไปเอาเด็กให้มึงยังไง
มึงก็หาวิธีดิมึงยังหาวิธีได้เลยที่แบบว่าเด็กมาหามึงสองคนอ่ะ มึงไปบอกคนนู้นคนนี้ให้เอาเด็กมาให้มึงมึงยังทำได้เลย แล้วทำไมมึงทำไม่ได้ให้เด็กมาหามึงสองคน วิธีง่ายๆด้วยแค่บอกพวกให้เอาเด็กส่งลงมา
กูไม่มีพวก
เอ้า เมื่อกี้มึงยังบอกมีเพื่อนอยู่เลย เนี่ยคำพูดมึงเนี่ยทำให้กูไม่เชื่อแล้วเนี่ย โกหกไปทั่วเลย
ถ้ามึงปล่อยกูกูจะไปเอาเด็กไปให้มึง
ล่ะ กูควรเชื่อไหมเนี่ย แบบว่า สมมติถ้ามึงไม่เอาเด็กมาให้กูกูทำไงกับมึงได้บ้าง
ตามใจมึงเลย
เอาจริงนะ
มึงแค่ปล่อยกูไป
แล้ว
กูจะเอาเด็กมาให้มึง
รู้เรื่อง ถ้า มึงไม่เอาเด็กให้กูภายใน2 วันใช่ไหม เดี๋ยวกูจะกับน้องกูเดี๋ยวกูจะเล่นงานมึงทีนึงมึงรู้ตัวไหมเนี่ย ฮะ
เออ
เอามือออกมา เชือกแค่นี้แกออกไม่ได้โอ้โห เป็นอยู่ไหมเนี่ย ฮะ มึงนั่งก่อนนะถ้ามึงลุกเมื่อไหร่นี่มึงนั่งก่อน มึงนั่งก่อนเลย มึงบอกว่าอะไรนะเด็กใช่ไหม นี่ขนมแกกินเอาเอง อย่าขยับเยอะนั่งเฉยๆอย่าขยับเยอะ อีก2 วันใช่ป่ะ ฮะ
เออ
2 วัน กูจะรอดู กิน น้ำด้วย แล้วถ้ากูเห็นถุงอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวมึงเจอเลยมึงเอากลับไปทิ้งที่บ้านมึงได้ถุงเนี่ยเข้าใจเปล่า
แล้วกูจะกลับบ้านยังไง
ไปทิ้งที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ตรงนี้ วันนี้ดีกูไม่เอาน้องกูมาถ้ากูเอาน้องมานี่มึงเสร็จอย่างนั้นแหละ มึงรู้ตัวไปแล้ว ถ้ากูเอาน้องกูมาเนี่ยยังไงมึงก็เสร็จ มึงกินขนมเสร็จมึงค่อยไปนะ ก็ทุกคน ผมก็ แก้มัดมันแล้วนะ ผมแก้มัดมันไปแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่า เชื่อได้ไหม ถ้าเชื่อได้ก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวผมจะเข้าไป แต่ผมคุยกับมันละ2 วัน เดี๋ยวเจอกันเลย2 วันใช่ไหม
เออ
กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้มีแรงส่งเด็กมาให้กู เข้าใจป่ะ เข้าใจไหม
เออ
เออ แล้วนี่มึงเก็บเด็กไว้บนไหนมึงชี้ดิ บนนี้2 วันกูจะดูดิมึงจะเอาเด็กมาให้กูได้ป่ะ ถ้าไม่ได้นี่มีบทลงโทษนะเข้าใจป่ะ เดี๋ยวจะให้น้องกูดึงเจียวมึงอีกเดี๋ยวมึง เออแค่นี้แหละเดี๋ยวกูจะไปแล้วมึงขึ้นวันนี้เลยใช่ไหม
เออ
ไวกว่านี้ได้ป่ะแบบว่าไม่เกิน2 วันอ่ะวันกว่าก็ได้ได้ไหม
ได้
เออดีดีดี ต้องอย่างนี้สิ โอเคมึงกินเสร็จมึงก็ไปเลยนะ เอาถุงกลับไปด้วยเศษถุงนั่นนะเข้าใจป่ะ
กูมีข้อต่อรอง
ต่อรองเลยอีก
ถ้ากูเอาเด็กมาให้มึง มึงต้องหาวิธี พากูกลับบ้าน
มันมีกี่วิธีวะที่จะพามกลับบ้านได้
มึงไปหาคนมีวิชามา
คนมีวิชาอ้าวแล้วยังไงต่อ
ให้มันเปิดป่าให้กู กูจะได้กลับบ้าน
ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก อันนี้คือข้อต่อรองใช่ไหม โอเครู้เรื่อง2 วันไม่ได้ก็วันกว่านะ โอเค นั่นแหละทุกคน วันกว่าพรุ่งนี้หรือว่าอีกวันหนึ่งก็เกือบ2 วันอ่ะ ก็นั่นแหละทุกคนอีก2 วันนะ จะมาตามดูมันไหม หวังว่าจะเอาเด็กมาส่งนะทุกคน ก็จะถ่ายเป็นแป๊บนึงนะทุกคนจะสั่นให้หนึ่งกล้อง จะถ่ายเป็นช็อตไปนะ ก็เดี๋ยวผมจะ มันบอกข้อต่อรองของมันนี่ไม่ยากนะเพราะแถวบ้านผมก็มี อาจารย์อะไรแบบนี้อยู่ คนเปิดป่าที่เป็นๆนะ คนที่เปิดป่าเป็นน่ะ ต้องรอดู เรียบร้อยผมก็ จริงๆแล้วผมรู้สึกว่านะทุกคน ผมไม่อยากมัดเลยอะแต่ละคนแต่ละคนนี่คือ หลายวันอยู่นะดูปากมันยังขนาดนี้เลย นี่น่าจะ3 วันได้นะมั้งไอ้คนนี้ หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันน่าจะยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ประมาณอีกสัก 3-4 วันนี้น่าจะแย่ละ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปล่อยมันดีกว่า เดี๋ยวเผื่อไปได้ตัวเด็กกลับมาด้วยนะทุกคน ผมก็จะกลับแล้วแหละ เดี๋ยวเร็วๆนี้ทุกคน เดี๋ยวได้ไปเยี่ยมบ้านไอ้แพะ เพราะว่าผมคุยกับมันดูละ บ้านนี้เราต้องขึ้นไป มันแบบว่าผมต้องขึ้นเขาใช่ไหม แล้วก็ไปลงอีกหมู่บ้านหนึ่งอะทุกคน ต้องรอดูกัน โอเคทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน